เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในงานวันมหารำลึกครั้งที่ 31 โดยภายในงานมีสมาชิกภายในองค์กรวัดพระธรรมกายประกอบด้วย สมาชิกสามอาสมบัณฑิตแก้ว
นางวาลิน
ศรัทธาวาส
อาการอายุงาน
สมาชิกศาสนูปถัมภ์ 1 และ 2 ของวัดพระธรรมกาย
30 ปี
พร้อมสาธุชนผู้ใจบุญ ได้เข้าร่วมงานวันมหารำลึก โดยทุกท่านได้รับชมสื่อวันมหารำลึกเพื่อระลึกนึกถึงสมาชิกในองค์กรที่ล่วงลับไปแล้ว
นางสาวไพลินงามดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยลักษณ์ นางสาวอรวรรณนครชัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีสามโคก
มีทั้งหมด 120 ท่าน ซึ่งแต่ละท่านได้ตั้งใจสร้างบารมีจนวาระสุดท้ายของชีวิต
เด็กชายธีรวัฒน์พรหมสาขาสกลนครโรงเรียนวัด
จากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณแก่สมาชิกศาสนูปถัมภ์
คลองสามอนุปฐมชน โรงเรียนคลองสองสมบูรณ์อุปถัมภ์
1 และ 2 พิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานสมาชิกศาสนูปถัมภ์
ระดับประถมศึกษาพระพุทธศาสนา
1 51 ทุน
เพราะสร้างการมีความสุข
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจสนับสนุนการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา
ตลอดมากว่า
จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์ พร้อมเจ้าคณะพระสังฆาธิการในจังหวัดปทุมธานี 29 รูป ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ขอกราบอาราธนาครับ
โดยประธานฝ่ายฆราวาสได้แก่ กัลยาณมิตรนวรัตน์ฤดีพิพัฒนพงศ์และกัลยาณมิตรพันนวดีเต็มดวงจิต เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน วันมหารำลึกจัดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2532 เพื่อให้สมาชิกภายในองค์กรทั้งพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ศรัทธาวาส ศาสนูปถัมภ์ อาสาสมัครทุกท่าน ได้ร่วมรำลึกนึกถึงคุณูปการคุณงามความดี ได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศแด่เพื่อนนักสร้างบารมีผู้ล่วงลับไปแล้ว และจะได้น้อมนำแนวทางอันดีงามในการสร้างบารมีของทุกท่าน มาเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมีสืบไปค่ะ